สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะพี่รัฐเองนะคะพี่รัฐคะวันนี้มางานบานเย็นคลับเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้วันนี้นะคะ งานเราจัดใหญ่โตมโหฬารมากนะคะ เพื่อให้สมเกียรติกับท่านที่ได้รับรางวัลนะคะ บานเย็นคลับของไตรมาส1นะคะ ที่ผ่านมาผลิตผลงานกันได้อย่างล้นหลามมากๆนะคะ ดูบรรยากาศรอบด้านได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ก็มาเจอกับน้องก๊อตนะคะ แล้วก็พี่พายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มางานบานเย็นคลับค่ะ
วันนี้รู้สึกว่าตื่นเต้นมากครับแล้วก็บริษัทจัดเต็มมากๆเลยครับผมทั้งเบรกทั้งกิจกรรมต่างๆของทางโรงพยาบาลนะครับ
<chuckles> ใช่ ใช่ครับก็สนุกครับมีความสุขนะครับนอกจากว่าเรามางานแล้วเรายังได้มาเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับในวงการเดียวกันเนาะนักขายมืออาชีพทั้งหลายทุกท่านเลยนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่พายนะคะน้องก๊อตนะคะสวัสดีค่ะเป็นพี่บุ๋มนะสวัสดีพี่บุ๋มค่ะ
ขอบคุณครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้มางานบานเย็นคลับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อลังการมากเลยนะคะ ขนาดไตรมาสแรกนะคะ วันนี้ก็คือบานเย็นบานสะพรั่งจริง ๆ เลยนะคะ คือทุกคนแบบน่ารักหล่อๆสวยๆจัดเต็มกันทั้งนั้นเลยค่ะวันนี้
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันต่อในงานนะคะสวัสดีขอบคุณมากค่ะ นั่นแหละค่ะบรรยากาศในงานทุกคนคือวันนี้ตื่นเต้นมากได้เจอนาย เพราะว่าเจอคุณสาราร่ำซำค่ะ มาแบบว่ามาพูดนะให้เกียรติพูดบนเวทีให้พวกเราได้ฟังกันนะคะ เรื่องของแบบประกันนะคะ ว่าเราจะมีตัวใหม่อะไรมานำเสนอให้กับลูกค้าอีก วันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆแบบที่ได้แบบได้เจอนายนะแล้วก็ได้เจอกับเพื่อนๆพี่ๆนักขายทุกคนนะคะ ที่แบบมารวมตัวกันวันนี้วันนี้ไกลสุดมาจาก101อย่างเงี้ยค่ะเหมือนรถอยู่ใกล้ๆไม่เป็นไรหรอกแต่พี่บางคนแบบมาจากภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบทุกคนตั้งใจมางานนี้มากๆเลยค่ะแล้วก็ไม่ผิดหวังเลย แล้วก็ในเกมในงานเราก็จะมีการแบบเล่นเกมวงล้อหมุนๆคือชื่อมันเยอะมากทุกคนคือแบบมันประมาณสัก500คนเห็นจะได้มั้งในหอประชุมอันนั้นน่ะ ทุกคนก็คือได้รับเกียรติ ถ่ายรูปนะคะ ขึ้นเวทีกันทุกคนเลยได้ประกาศนียบัตรกันค่ะเหมือนโรสนะคะโรสก็ได้เหมือนกันค่ะ เป็นตัว Top FIC นะคะของบานเย็นบานสะพรั่งนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะแล้วก็หวังว่าไตรมาสหน้าเนี่ยโรสจะได้มาอีกนะ โอเคค่ะ ทุกคนวันนี้โรสก็มาอวดแค่นี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย